สวัสดีครับ ผมอนุชิตสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้ว่าการสายงานพัฒนาที่ยั่งยืน ปัจจุบัน ก็อยู่การนิคมมาปีที่ สิบเก้า ย่างปีที่ ยี่สิบ แล้วครับ ปัจจุบันก็ดูภารกิจงาน สี่ ฝ่ายนะครับ ที่เป็นภารกิจที่สำคัญของการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ฝ่ายที่หนึ่งก็คือฝ่าย อนุมัติอนุญาตผู้ประกอบกิจการ ฝ่ายที่สอง ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย ฝ่ายที่สาม ฝ่ายพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ และฝ่ายที่สี่ก็คือฝ่ายด้านชุมชนสัมพันธ์ครับ ครับ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ ที่จะได้มาเล่า งานที่สำคัญ ภารกิจหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของการนิคมในการให้บริการผู้ประกอบกิจการก็คือในส่วนของการอนุมัติอนุญาตการประกอบกิจการในนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งเดิมเนี่ย ผมเนี่ยเคยอยู่นิคมอุตสาหกรรมบางชัน อยู่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด อยู่กองอนุญาตผู้ประกอบกิจการ อยู่เป็นผอ.กองวิศวกรรมนะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายคือเป็นผู้อำนวยการสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด ซึ่งก็ได้มีโอกาสคลุกคลีและพูด คุยพบปะหารือกับผู้ประกอบกิจการเป็นประจำนะครับ เราก็ได้รับ feedback นะครับจากผู้ประกอบการในส่วนของการอนุมัติอนุญาตที่กนอ.ให้บริการอยู่ ซึ่งก็ได้รับ pain point ที่สำคัญ สี่ห้า ด้านนะครับที่ผู้ที่ผู้ประกอบกิจการเนี่ย ให้ ข้อคิดเห็นกลับมานะครับ ประการแรกก็คือการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เดิมทีเนี่ยเราใช้การอนุมัติอนุญาตโดยให้ผู้ประกอบกิจการเนี่ย ยื่นคำขอซึ่งเป็นกระดาษนะครับสมัยก่อน ซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องเดินทางเข้ามาที่สำนักงานนิคมหรือที่กนอ.สำนักงานใหญ่ แล้วก็ดำเนินการยื่นเอกสารเป็น paper ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเสียเวลานะครับ เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการยื่นคำขอใบอนุญาต ทั้งนี้กนอ.นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา กนอ.ก็ได้ พัฒนาระบบ การยื่น อนุญาตด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่รู้จักกันก็คือระบบ อี พี พี นะครับ เราดำเนินการมา สาม ระยะ นะครับระยะที่หนึ่งเนี่ยก็คือให้ผู้ประกอบการเนี่ยเริ่มที่จะดำเนินการ ยื่นกระดาษนะครับผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเราเรียกว่าเป็น gen ที่หนึ่งส่วน gen ที่สองเนี่ยเราให้ผู้ประกอบการเนี่ยยื่น เอกสารทั้งหมดนะครับเป็น digital file ผ่านระบบ อี พี พี ของการนิคมนะครับซึ่งการนิคมก็เริ่มมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา สามสี่ อย่างเพื่อให้อำนวยความความสะดวกในของผู้ประกอบการในการยื่นและรับคำยื่นและรับใบอนุญาตนะครับซึ่งได้แก่ระบบ e-license ระบบ e-signature แล้วก็ ระบบ e-payment เป็นต้นนะครับซึ่งจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย ประหยัดเวลาแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของเราก็สามารถ พิจารณาคำขอในการอนุญาตได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการสร้างความพึงพอใจให้ให้กับผู้ประกอบการนะครับที่จะมาลงทุนในประเทศไทยโดยเฉพาะในนิคมอุตสาหกรรมครับ สำหรับหน้าที่หลักในการอนุมัติอนุญาตการประกอบกิจการในนิคมอุตสาหกรรมนะครับเรามีภารกิจหลักที่สำคัญสามด้านนะครับได้แก่ หนึ่ง การอนุญาตการประกอบกิจการการใช้ที่ดินนะครับในนิคมอุตสาหกรรม สอง การอนุมัติอนุญาตด้าน การก่อสร้างนะครับอาคารต่างๆ สาม การให้อนุมัติอนุญาตด้านสิทธิประโยชน์ต่างๆในนิคมอุตสาหกรรมครับสำหรับการใช้ที่ดินและการประกอบกิจการในนิคมนะครับเราก็จะมีงานย่อยต่างๆได้แก่ งานพิจารณาคำขอการใช้ที่ดิน การแจ้งเริ่มประกอบกิจการหรือการขยายอุตสาหกรรมต่างๆครับสำหรับการขอยื่นใบอนุญาตการก่อสร้างอาคารนะครับเราก็จะมีงานย่อยที่สำคัญสองงานนะครับได้แก่การออกใบอนุญาตการก่อสร้างตามพรบ ควบคุมอาคารนะครับแล้วก็การ รับรองงานการก่อสร้างอาคารครับ ครับสำหรับงานด้านสิทธิประโยชน์นะครับเราก็จะมีการพิจารณาให้สิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับผู้ประกอบกิจการทั้งสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับภาษีอากรและที่ไม่เกี่ยวข้องกับภาษีอากรครับซึ่งแต่เดิมการยื่นขออนุญาตต่างๆของผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมผู้ประกอบการต้องยื่นคำขอด้วยระบบ เดิมคือเป็นระบบกระดาษนะครับเพื่อให้เจ้าที่พิจารณาคำขอซึ่งผู้ประกอบการต้องเดินทางมายังสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมหรือมาที่กนอ.ส่วนกลางนะครับเพื่อยื่นคำขอให้ผู้ให้ เจ้าหน้าที่ในการพิจารณา ปัจจุบันเรามีระบบ อี พี พี นะครับ ที่เป็นระบบการยื่นทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย สามารถพิจารณาคำขอได้เร็วขึ้นแล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็ประหยัดเวลาไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาพบกับเจ้าหน้าที่ครับสำหรับการยื่นคำขอต่างๆนะครับในการประกอบกิจการในนิคมอุตสาหกรรมเดิมเนี่ยผู้ประกอบกิจการต้องเดินทางมาที่ สำนักงานนิคม หรือที่สำนักงานใหญ่ของกนอ.นะครับ เพื่อยื่นด้วยระบบกระดาษ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย เรามีระบบ อี พี พี ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถพิจารณาคำขอด้วยรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ระบบอนุมัติอนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี พี พี ของกนอ.เราแบ่งออกเป็น สาม ระยะ ระยะที่หนึ่ง หรือว่าหรือเรียกว่าเจนที่หนึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายจากระบบกระดาษเข้าสู่ระบบ ดิจิตอลไฟล์ครับ สำหรับเจนที่สองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบัน ทางการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เริ่มพัฒนาปรับปรุงระบบ อี พี พี ให้สามารถบริการให้ผู้ประกอบการได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เรานำระบบ e-signature ระบบ e-license และ คิว อาร์ Code เข้ามาใช้ใน ส่วนของงาน ออกการออกใบอนุญาตนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเข้าสู่เจนที่สามนะครับ ทางกนอ.ก็ได้รวบรวม pain point ต่างๆ จากผู้ประกอบกิจการ และก็เจ้าหน้าที่ผู้พิจารณาคำขอ ซึ่งได้แก่ ข้อที่หนึ่ง การกรอกคำขอมีขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยากมากมาย ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้ ข้อที่สอง เราค้นพบว่าผู้ประกอบกิจการ ใช้ระยะเวลาในการลองผิดลองถูกกับระบบ มีค่าเฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงต่อคำขอ ข้อสาม กนอ.ต้องเสียงบประมาณในการอบรมการใช้งานระบบไม่น้อยกว่าปีละ หนึ่งล้านบาทต่อปี และข้อสี่ เจ้าหน้าที่ต้องเสียเวลาในการแนะนำให้คำปรึกษาการใช้งานระบบไม่น้อยกว่า สี่ ชั่วโมงต่อวัน จากสถิติย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคำขอเข้ามามากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คำขอ และปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น โดยคำขอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคำขอมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คำขอ สำหรับเจนที่สามนะครับ กนอ.กำลังพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อเข้าสู่ดิจิตอลแพลตฟอร์มแบบเต็มรูปแบบครับ สำหรับผลลัพธ์ที่จะได้จากการพัฒนาดิจิตอลแพลตฟอร์ม จะทำให้ระบบอนุมัติอนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์ของกนอ.หรือ อี พี พี มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และทางกนอ.ได้พัฒนาแอปพลิเคชันในการรองรับการให้บริการผ่าน การใช้งานทางโน้ตบุ๊ก สมาร์ทโฟน แท็บเล็ตต่างๆ หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องได้ให้มากยิ่งขึ้น สำหรับการแสดงผลข้อมูลด้านการอนุมัติอนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์ สามารถแสดงผลผ่านแดชบอร์ด และข้อสุดท้ายเราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลและบูรณาการข้อมูลให้กับหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ให้สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างทั่วถึงครับ และสุดท้ายนี้เรามีเป้าหมายเพื่อเป็นการเร่งรัดการลงทุน เพื่อดึงดูดการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ให้มาลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมให้เพิ่มมากขึ้น ทางกนอ.ขอเป็นผู้นำในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และความยั่งยืนของอุตสาหกรรมไทยในอนาคตต่อไป